เอาละครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Silver Reaper วันนี้เราอยู่ในเครื่องบิน MiG ยี่สิบเก้า ทำภารกิจสกัดกั้นเครื่องบิน เอฟ สิบหก สองลำที่บินเกินเข้ามาในเขตเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกก็จะสตาร์ทเครื่องครับสตาร์ทตรงนี้นะ เพราะว่าผมโหลด mod มาแล้ว Release Start up
Нальчик, сто первый. Запуск.
Один, ноль, один. Нальчик. Запуск разрешаю. Ветер у земли ноль три восемь. Скорость два метра в секунду.
โอเคสตาร์ทเลยครับ ปิดของ แล้วก็รอบเครื่องกับ อ่า นี่คือจอรอบเครื่องนะครับ เครื่องหนึ่ง แล้วก็ข้างล่างตรงนี้จะเป็นตัวอุณหภูมิเนาะ อ่ะ นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดของ เอ่อ ตัวระบบนำทาง เดี๋ยวสตาร์ทเสร็จแล้วครับ เครื่องหนึ่ง ต่อไปก็อีกเครื่องนะครับ อันนี้ก็กดง่ายๆนะครับ มันเป็น mod ที่ทำมาให้กด ง่ายๆเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบตัว control Flight Control System นะ ก็คือตัวพวก Aileron อันนี้ก็ Aileron ก็ทำงานนะครับ แล้ว Elevator หลังทำงาน Rudder นะครับ Rudder ชื่อคือข้างหลัง งาน งานเดี๋ยวเราจะ save flap นะครับ จะเปิด flap ตรงนี้ อ่า flap down ดูไฟก็ได้ flap down นะครับ โอเค เปิดไฟ navigation light ไฟเครื่องนะครับ ข้างล่างไม่ต้องเปิดก็ได้มั้ง โอเค เครื่องติดแล้วนะครับ เราจะไปเลย ลืมลืม request taxi นะอ่ะ
Один, ноль, один. Нальчик. Разрешаю руление на полосу шесть.
รันเวย์หก ทางนี้นะครับ ก็เราต้องเลี้ยวไปทางเลี้ยวไปทางซ้าย เบรกนะครับ เบรกเอแบบแบบยังไม่ได้เปิดนะ
Один, ноль, один. Взлет Запрещаю.
Line up runway นะ
Один, ноль, один. Нальчик. Взлет по готовности. Отход по схеме.
โอเค
На триста по давлению.
เปิด flap
семь, три, три, запятая, один, ноль.
พร้อมนะครับเร่งเครื่อง ไป เออโอ้โหคอบบ้านะครับ ขึ้นมาคอบบ้าเลย เก็บล้อนะครับ เก็บล้อ เก็บล้อปิด flap ให้เรียบร้อย โอเค แป๊บเดียวมัน ลำนี้มันไม่ต้องเปิด flap นานเนาะ ความเร็วแป๊บเดียวมันก็สูงแล้วดูดิ แป๊บเดียวก็ห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ waypoint หนึ่งนะครับ เราก็จะต้องเลี้ยวกลับเนาะ โอเค เพิ่มความสูงนิดนึง โอเค บินประมาณนี้นะครับ <coughs> มีสองลำเนาะ ผมก็ไม่กะจะวัดตัวตัวหรอก ก็จะ บิน มาก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเทือกเขาแล้วเนาะ อาวุธที่เรามีก็จะเป็น อาร์ เจ็ดสิบ เอ่อ เดี๋ยวเปิด เปิดโหมดนี้ก็ได้ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด มี อี ที มี อี อาร์ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด สองลูก เจ็ดสิบสาม สองลูก แล้วก็อย่างละอันนะครับ เลือกเป็น อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด ก่อน ปิดเรดาร์เลยแล้วกัน พยายามหา contrail นะครับ เฮ้ย มีเป้าหมาย pop up มา เป็น อี โอ ก่อนนะครับ มันอยู่ข้างหน้าเราก็ ต้องดูลักษณะการเคลื่อนที่ ก่อน ตอนนี้มันกำลังเคลื่อนที่ไปทางขวานะ ซ้ายนะ แล้วก็ใกล้เข้ามาแล้ว แปลว่าเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็มันกำลังไปทางนี้นะครับ เราต้องหัน แล้วก็ปล่อยไปก่อน ผมจะปิดเรดาร์แป๊บนึงสักพัก น่าจะอยู่ไม่ได้ไกล น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ มอง contrail ก็มองไม่เห็นเนาะ เรดาร์ เรดาร์ก็ไม่เห็นนะครับ ตอนนี้น่าจะเลยมาละ เฮ้ย อะไรวะน่ะ ไปสองลำเลย เจอสองลำเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเป็นโหมด อี โอ โอเค เอาลำใกล้ก่อนนะครับ ไม่เอา ผมว่าผมจะเอาลำนี้ก่อน เอาลำนี้ เออ นั่นแหละ อ่า เอา อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยแหละ อืม โอเค แล้วก็อีกลำหนึ่งนะครับ อี ที อี ที นะครับ อี ที ไป ตายนะครับ ตาย โอเค เรียบร้อย อ่า คลาสสิกหมดแล้วครับ ตามที่เขาบอกมาว่ามีสองลำ เราก็จะ กลับฐานเลยแล้วกัน ศูนย์หนึ่งสาม
Запятая один, ноль. Посадочная два, четыре. Занимайте высоту круга.
ก็ช่องเราก็ใกล้ที่จะ หกพัน ซับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมเนาะ โอเค ความสูงวันนี้เดี๋ยวผมจะลดความเร็วแล้วเตรียมลงจอดละ ถาม เอ ที ซี ได้ครับ สามห้าเก้า
Удаление два, восемь. Давление семь, три, три, запятая один.
Ноль. Посадочная два, четыре. Занимайте высоту круга.
ไหนวะสนามบินมองไม่เห็นเลย
ноль, один. Нальчик.
สองหกหนึ่ง
Следуйте курсом два, шесть, один.
จะถึงแล้วนี่หว่า
Удаление два. Давление семь.
สองหกหนึ่งพอสองด้านล่างเจอละอ่าเจอแล้วครับอยู่ด้านหน้าตรงนั้นเลยมียี่สิบเก้านี่ก็ไม่ได้ลงมานานแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะลงได้ไหมเนาะ
Один, ноль, один. Работайте с посадкой.
Нальчик, сто первый.
นี้เรา request landing เข้าไปก่อนครับ
Разрешить посадку.
ความเร็วประมาณสี่ร้อยสามร้อยห้าสิบได้เนาะ landing เปิดแฟบแล้วนะกันมาเปิดแฟบแล้วครับจะได้ชะลอความเร็วอีกเอาโพสมาทางนี้เนาะแม่งอยู่ในเมืองตอนแรกตึกมันบังครับมองไม่เห็นทางล้อเลยอยู่ไหนวะล้อมียี่สิบเก้าไม่ฮะยังไม่ได้เคยเห็นครับเนี่ยเจอละอ่าโอเคตอนนี้เราเพิ่มความเร็วครับสนามบินอยู่ตรงนั้น
Один, ноль, один. Нальчик. Проверьте выпуск шасси. Ветер у земли ноль три восемь. Скорость два метра в секунду. Посадочная два, четыре.
อ่าโอเคสวยโอเคดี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 มากอ่าเปิดละโอเคเบรกพาราชูทครับมียี่สิบเก้ามีร่มชูชีพพรรษาครับเวลา landing โอเคสวยงามครับไปออกทางนู้นผมจะปิดแฟบปึ๊บ
ноль один. Заруливайте на стоянку.
โอเค เขาบอก taxi ไปจอดได้นะครับ ก็ ผมจะจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ก็ถ้าใครมีไอเดีย mission อะไรยากๆ หรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกเมนต์นะครับ ก็คลิปนี้เพียงนี้ครับ สวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย